สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็มาช่วยนะครับผมพี่ชายนะครับผม ขวานแอดนะครับผมช่องพังน้องครีม Family นะครับผมตอนรับสมาชิกใหม่นะครับผม น้องพังนะครับผม น้อง ได้ลูกสาวนะครับผมของแม่ลินลินนะครับผม
จะเข้าใต้ท้องแม่อย่างเดียวนะเราไม่มีเทียบกับลูกสาวเดี๋ยวก็ไปอยู่
นี่ก็มาช่วยประคับประคองกันนะครับผมประคับประคองให้กับ น้องได้กินทานนมนะครับผมได้ทานนมนะครับผม เพราะว่า น้องคลอดตั้งแต่ตอน6 ทุ่มนะครับผมเที่ยงคืน 49 นาทีนะครับผมวันนี้นะครับผม ก็เพิ่งได้ทานนมตอน8 โมงนะครับผม เพราะว่าน้อง ยัง ไม่ รับลูกนะครับผมยังไม่รับลูกอย่างเป็นทางการนะครับผมเราก็ต้อง ช่วยมาพยุงนะครับผมมาช่วยพยุงมาช่วยค้ำมาช่วย ดูแม่นะครับผม จะได้ไม่ทำลายลูกนะครับผม นี่นะครับผม ก็ยังไงนะครับผมก็มานะครับผม ที่ สะใภ้นะครับผม แม่แก่นนะครับผมก็มาบอกพ่อควาน ตอนเช้านะครับผมตอนประมาณ7 โมงนะครับผมก็เลย มานะครับผมก็เลยมา ช่วยนะครับผมมาช่วย คุมนะครับผมมาช่วยคุมแม่ลิลินนะครับผม เพื่อให้ลูกสาวได้ทานนมนะครับผม นี่นะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ เที่ยงคืนมาจนถึง7 โมงนะครับผม8 โมงเพิ่งได้ทานนมนะครับผม นี่นะครับผมต้องช่วยกัน ค้ำนะครับผมต้องช่วยกันค้ำต้องช่วยกันประคับประคองถอยถอยมุถอยลิ้นถอย ถอยลิ้นถอยถอย ถอยถอย ถอยถอย ถอย ถอย ถอยถอย ถอยถอย นี่นะครับถอย นี่นะครับผม แล้วก็มาช่วยกันนะครับผมจะได้ นี่นะครับผมก็ มีไม้ สอยม่วงนะครับผมไว้ อย่าให้น้องได้แม่ใจไม่ดึงตัวน้องไปนะครับผม ก็ไม่อยากให้ดึงนะครับผมถ้าจับแข้งจับขาได้ก็จะดึงนะครับผมจะดึงก็เราก็ต้องช่วยกันประคับประคองไว้นะครับผม นี่นะครับผมเราก็เริ่มถอดขาหลังออกแล้วนะครับผมจากเส้น เชือกพรุงพลังนะครับผมก็ เอาออกหมดแล้วเหลือเส้นเดียวนะครับผม ก็พยายาม ให้น้องได้กินนมแล้วก็ให้ แม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นแม่นะครับผมว่าจะได้ รับลูกอยู่นะครับจะได้รับจะได้ปล่อย ขาปล่อยโซ่ปล่อยอะไร ให้ น้องเป็นอิสระนะครับผม นี่เราก็ต้อง ช่วยกันนะครับผมช่วยกันประคับประคองนะครับผมช่วยกัน ดูอาการของแม่นะครับผมถ้า นะครับผมถ้าเขารับนะครับผมถ้าเขา ไม่ทำอะไรลูกเราก็จะปล่อยนะครับผมเราก็จะ นี่นะครับผมเราก็จะไว้ใจได้นะครับผมแต่ โดยรวมแล้วแม่ลินลินนี่เป็นช้างที่รักเด็กนะครับผมรักเด็กมาก แล้วก็เอาลูกดีนะครับเลี้ยงลูกเก่งนะครับผม เลี้ยงลูกเก่งมากนะครับผม น้อง จะมีอาการที่ ดุเวลาที่เขาคลอดลูกนะครับผม ดุที่สุดเลยนะครับผมก็เขาก็จะไม่สนใจใครเลยนะครับผมไม่เอาใครเลย นะครับผมควานก็ ไม่เอานะครับผมควานก็โดน ทำร้ายนะครับผมควานก็โดนทำร้ายด้วยนะครับผม พี่แอดก็โดนทำร้ายด้วยนะครับผมแล้วก็ คุณปู่ก็โดนทำร้ายด้วยนะครับผม คุณปู่ก็โดนตบนะครับผมกลิ้งเลยนะครับผมแล้วก็ไปโรงพยาบาลเย็บ นิ้วนะครับผมก็หลายเข็มอยู่พอสมควรนะครับผม ไปถึงโรงพยาบาลท่าตูมด้วยนะครับผมไปเย็บนะครับผมเย็บเข็ม ดูตาขวางนะครับผมดูตาขวาง ตาก็จะขวางนะครับผมเพราะว่าถ้า เขาอารมณ์ดีก็เขาตาเขาก็จะแบบ นิ่งๆนะครับผมถ้าเขาไม่ชอบใจเขาไม่พอใจแล้วก็ตาขวางตาถลนใส่เลยนะครับผม แม่ลินลินก็ ไม่ได้มาเจอกันหลายปีแล้วนะครับผม ไม่ได้เจอกันหลายปีนะครับผม ตั้งแต่น้องครีมยังไม่เกิดเลยนะครับผมตั้งแต่ พ่อน้อยมาทับนะครับผมทับกับแม่ลินลินนะครับผม ตอนนั้นก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับผม นี่ ก็หลายปีแล้วนะครับผมที่คือไม่ได้จับนะครับผมไม่ได้ ใกล้ชิดนะครับผม ไม่ได้มาแบบ จับเนื้อจับตัวกันอย่างนี้นะครับผมนุ่นปอโดโดก็ นี่นะเป็นพ่อของเขานะครับผมเป็นพ่อของ ลูกช้างนะครับผมเป็นพ่อนะครับผม แต่ก่อนก็ ฝึกทับใหม่ๆก็พ่อควานก็เคย ดูแลนะครับผมเคยขี่เคยจับเคย รับแขกนะครับผม ตอนนั้นก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่แบบ ว่าควาน คนใหม่นะครับผมที่มาจับแล้วก็ไปผูกน้องไว้ในสระนะครับผมข้างสระน้ำนะครับผมแล้วน้องไปเล่นน้ำนะครับผม น้องไป ลงเล่นน้ำนะครับผมพอพายโดโดนะครับผม โดโดลงไปเล่นน้ำแล้วควานเรียกไม่ขึ้นนะครับผมเรียกไม่ขึ้นแขกอาจจะเอาไปรับแขกเอาเรียกมาเรียกยังไงก็เรียกไม่ขึ้นนะครับผมเรียกยังไงก็ไม่ขึ้นจากน้ำนะครับผมจน ควานคนนั้นก็มาตามนะครับผมมาตามควานไป ช่วยไปเรียกมาขึ้นนะครับผมไปเรียกช่วยเรียกไปช่วยจับนะครับผมก็ เห็นแต่พ่อควานเดินไปนะครับผม ก็เรียกคำเดียวนะครับวิ่งขึ้นมาเลยนะครับตอนนั้นก็ เลี้ยงได้15 วันนะครับผม15 วัน ปอกพลายโดโดนะครับผมเป็นช้างที่นิ่งนิ่งมากนะครับผมนิ่ง นิ่ง แบบ สุขุมนะครับผม นิ่งๆนะครับผมเป็นช้างที่เดินแบบนิ่งมาก นะครับผม นี่ก็น้องครีมนะครับผม นี่ตั้งแต่สมัยที่ เล็กๆนะครับยังอยู่ด้วยกันประมาณตอนนั้นก็ 7-8 ปีนะครับผม7-8 ปีอยู่ประมาณนั้นนะครับผม พ่อควานก็ ขี่ช้างขี่รับแขกนะครับผมเลี้ยงดูแลนะครับผมแม่ควานก็ขี่น้องมุกนะครับผมตอนนั้นเราก็ รับจ้างเขาใครให้ขี่ตัวไหนก็ขี่หมดนะครับผมแม่ลินลินนะครับผมแม่ลินลินแม่ชมพู่นะครับผมแม่ชมพู่แม่เบอร์ดี้นะครับผมแล้วก็น้องแป้งนะครับผม ก็ เคยดูแลนะครับผมเคย ช้างจากไหนว่างนะครับผมก็ขึ้นหมดนะครับผมขี่หมดเลยนะครับผมตอนนั้นก็ ดูแลได้นะครับผมขึ้นได้นะครับผม แม่ลินลินนี่ก็จับใหม่ๆก็ไม่เคยจับนะครับผมก็ควานบอกว่าควานไป เล่นน้ำสงกรานต์นะครับผมวันไหลของพัทยานะครับผมว่า โทรมาบอกนะครับผมว่าเอาลินลินนะครับผมเข้าไปปลูกที่ปลูกละที่หลักด้วยนะครับผมเข้าหลักด้วยนะครับผม ควานก็ลังเลนะครับผมก็ เดินเข้าไปกับมีดเล่มหนึ่งนะครับผมเดินเข้าไปกับมีดเล่มหนึ่งก็ เขาหันมาแล้วก็สวนกลับไปจิ้มนิดนึงก็ แกโซ่ขึ้นได้เลยขึ้นขี่แล้วก็ไปผูกได้เลยนะครับผมจับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่ก็ขี่ได้ตลอดนะครับผมถ้าควานไม่อยู่ก็ สามารถ ขี่รับแขกได้นะครับผมลงได้ขี่ได้นะครับผม จาก นู่นมานี่ก็หลายปีแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เจอ ไม่ได้จับไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้ นั่นกันนะครับผมแต่ก็ ดูยังของขวางใสด้วยนะครับผมดูยังของขวางใส นี่นะครับผม แต่เวลาที่เขาคลอดลูกนะครับผม ใครก็เอาไม่อยู่นะครับผมใครก็เอามาอยู่ไม่อยู่นะครับผม เอาไม่อยู่นะครับผมเอาไม่ได้นะครับผม ขนาดพี่แอดเลี้ยงตั้งแต่เล็กนะครับผมเลี้ยงตั้งแต่เล็กเลยนะครับผมเลี้ยงตั้งแต่อยู่กับแม่เลยนะครับผม ยังโดนนะครับผมแล้วก็คุณปู่ด้วยนะครับผมพ่อของ พี่แอดนะครับผม ก็โดนนะครับผมโดนทั้งสองท่านนะครับผม แล้วก็ควานจิมนะครับผมน้องชายคนสุดท้องนะครับผมก็โดนนะครับผม โดนตลอดตอนนั้นโดนตลอดไม่ค่อยถูกกันนะครับผม นี่นะครับผม มาหา ช่วยเป็นบริการให้กับพี่ชายนะครับผมวันนี้ช่องน้องครีมนะครับ Family นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผมก็มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะครับผม สวัสดีครับ